โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาไปเก็บถั่วแดงหน้าฤดูร้อนนะคะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอื่นเลยน้องแพทจะบอกว่าช่วงฤดูนี้บรรยากาศร้อนมากๆ
เดี๋ยว ก่อน แต่
ก็ยังดีที่มีลมพัดผ่านอยู่ตลอดวันนี้มีคุณนานามาช่วยด้วยนะคะ
วัน
ช่วยกันคนละไม้คนละมือจ้าจะได้เสร็จเร็วๆก็จะเป็นสวนถั่วแดงเหมือนกันนะคะ
และนี่
ของคุณลุงเมื่อกี้จ้าช่วยกันหลายๆคนอากาศร้อนไม่ใช่ปัญหานะคะ
ช่วย
ตอนนี้เกี่ยวหมดแล้วนี้จะเป็นฝักอ่อนนะคะ
ส่วน
เอาไปต้มหรือไปผัดก็ได้จ้านานาบอกว่าไหนๆเกี่ยวเสร็จแล้วขอนั่งพักแป๊บคุณแม่ไม่พักนะคะ
คุณ แต่
ไปเลี้ยงวัวจ้าขยันจริง
ขยัน
ๆ เลยนะคะ น้องสาวคุณแม่ก็ขยันนะคุณน้าที่อารมณ์ดีสุดๆและหัวเราะได้กับทุกเรื่องเลยระหว่างที่คุณน้าเอาต้นถั่วแดงยัดใส่กระสอบจะมีเมล็ดถั่วแดงกระเด็นออกมานะคะ
เป็น ยิ้ม ระหว่าง ก็
น้องแพรรีบเก็บเลยจ้าถั่วแดงไม่ว่าจะฤดูไหนนะคะ
เพราะ
กว่าจะได้มาแต่ละเม็ดคือต้องสู้แดดมากๆไม่มีแดดก็มีรานะคะ
ถ้า
เก็บไม่ได้เลยจ้าแบบนี้เรามีใครสนใจมาช่วยไหมนะส่วนช่วงนี้ไม่ได้มีแค่ถั่วแดงนะคะ
เห็น ใน
มีผักสลัดด้วยไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะคะ
และ
มีหลายอย่างเลยทั้งสีเขียวสีแดงใบหยิกใบไม่หยิกจ้าผักสลัดที่น้องแพทชอบกินมากๆเลยนะคะ
มี เป็น
มีทั้งขมแล้วก็ไม่ขมเป็นผักที่ใบอ่อนๆนะคะ
เพราะ
ไม่ว่าจะกินกับอะไรก็อร่อยคุณแม่ก็ชอบกินเหมือนกันจ้าไปถึงผักกาดดอกสีเหลืองนี่เลยค่ะ
คุณพ่อ รวม
ทุกคนคุณพ่อก็ปลูกไว้เยอะบนดอยมีพื้นที่เพาะปลูกนะคะ
อยู่
ไม่ต้องกลัวอดเลยจ้าสำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะ
ยิ่ง
ต้องปลูกผักไว้เยอะๆเลยผักกาดที่เก็บวันนี้นะคะ
ผัก
มีทั้งแก่แล้วก็อ่อนนะแพทก็เลือกเก็บทั้งสองอย่างเลยนะคะ
น้อง
เวลาไปแกงกับตะไคร้ต้นอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะคนที่สวนไม่ได้มีแค่ผักกาดนะคะ
อร่อย ทุกคน
มีผักชีด้วยเก็บไม่เยอะนะคะ
แต่
เพราะมีกัวล้อเฝ้าอยู่ล้อเล่นนะคะ
อร่อย
ในระหว่างที่น้องแพทพาชมนนนี่นั่นเก็บผักอะไรแบบนี้ระหว่างนี้คุณแม่ก็ทำงานจ้ะทุกคนตีถั่วแดงไม่หยุดเลยทุกคนคือสู้แล้วก็เต็มที่กันมากๆเลยนะคะแล้วก็ตีถั่วแดงเสร็จค่ะ
ระหว่าง ทุก และ
ทุกคนนี่จะเป็นถั่วดำนะได้เยอะเลยนะคะ
เก็บ
คุณน้าบอกว่าจะเอาไปต้มจ้าพามาที่ของกินอีกแล้วนะคะ
ตัด
นี่จะเป็นมะเขือขมนี่ก็จะเป็นต้นองุ่นบราซิลต้นอะโวคาโดที่คุณพ่อปลูกจ้า
ส่วน และต้น ไหนๆ
ก็ค่ำแล้วรีวิวสวนเสร็จขอกลับเลยแล้วกันนะคะบ๊ายบาย